หัวข้อต่อมานะครับ หัวข้อสุดท้ายของบทที่สามนี้นะครับ ก็คือเรื่อง กฎแรงดึงดูดระหว่างมวลนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ วัตถุทุกชนิดนะครับที่ มีมวลเนี่ยนะครับ ก็จะออกแรง ดึงดูดกระทำต่อกันอยู่แล้วนะครับ มันก็เหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมโลกถึงโคจรรอบดวงอาทิตย์ได้นะครับ หรือว่า ดวงจันทร์ทำไมถึงโคจรรอบโลกได้นะครับ เพราะว่าวัตถุทุกชิ้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีแรง ดึงดูดกระทำต่อกัน นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา จำกัดว่าสมมติในจักรวาลเนี่ยมีวัตถุแค่สองชิ้นแล้วกันนะครับ เราจะสามารถที่จะ หาแรงดึงดูดระหว่างวัตถุทั้งสองชิ้นนี้ได้อย่างไรนะครับ ก็ได้จากสูตรนี้นะครับ สมมุติว่ามีวัตถุอยู่สองชิ้นนะครับ วัตถุมวลตามรูปเลยนะครับ วัตถุมวล เอ็ม หนึ่ง นะครับ แล้วก็วัตถุมวล เอ็ม สอง นะครับ วัตถุทั้งสองชิ้นเนี่ยอยู่ห่างกันเป็นระยะทางเท่ากับ R แรงดึงดูดระหว่างวัตถุทั้งสองชิ้นนี้นะครับ สามารถหาได้จากสมการนี้ครับ F เท่ากับ G เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ส่วนด้วย R ยกกำลังสองครับ เมื่อ F นะครับ ตัว F ก็คือแรงดึงดูดระหว่างมวล ทีนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าคำว่าแรงดึงดูดระหว่างมวลเนี่ยมันเป็นแรงที่กระทำซึ่งกันและกันนะครับ นั่นหมายความว่า แรงดึงดูดที่ เอ็ม หนึ่ง กระทำกับ เอ็ม สอง กับแรงดึงดูดที่ เอ็ม สอง กระทำแต่ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเท่ากันนะครับ มันไม่เกี่ยวว่าอะไรเป็นมวลมากมวลน้อยนะครับ เพราะมันแรงที่มันเกิดมันกระทำด้วยกันนะครับ เพียงแต่ทิศทางเนี่ยมันก็จะตรงกันข้ามเท่านั้นเองนะครับ แต่ขนาดของแรงที่เกิดขึ้นคือเท่ากันนะครับ ค่า G นะครับในที่นี้นะ ค่า G เป็นค่าคงที่นะครับ เราเรียกว่า universal gravitation นะครับ หรือว่าค่านิดโน้มถ่วงสากล นะครับ ค่า G ก็มีค่าโดยประมาณนะครับ เพราะว่า มันไม่มีใครคำนวณค่า G ตรงนี้ตรงๆได้อยู่แล้วนะครับ มีค่าประมาณ หกจุดหกเจ็ดสอง คูณ สิบ กำลังลบสิบเอ็ด นะครับ นิวตัน เมตรกำลังสอง per กิโลกรัม กำลังสองนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวใช้ ไม่ต้องจำก็ได้นะครับ เดี๋ยวตอนสอบมีให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้นะครับเอาเป็นชื่อแล้วกันนะครับ เขาเรียกว่าค่านิด โน้มถ่วงสากลนะครับ โอเค ส่วน เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ เอ็ม สอง นะครับ ก็คือมวลของวัตถุเนาะ เวลาเราคำนวณมวลของวัตถุเราใช้หน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ หน่วย เอส ไอ นะครับ ส่วน R ก็จะเป็น ระยะห่างนะครับของวัตถุทั้งสอง ซึ่งแน่นอนว่า เวลาคำนวณหน่วย เอส ไอ นะครับ ก็จะเป็นเมตร ซึ่งแน่นอนแล้วถ้าเกิดเป็นระยะห่างของดวงดาวเนี่ย มันไม่มาเป็นเมตรหรอก คีนมาเป็นกิโลเมตร สิบ ยกกำลังเยอะๆอะไรเงี้ยครับ ก็ดูโจทย์ดีๆด้วยนะครับ แต่ว่าตอนคำนวณค่า เพราะว่าหน่วยที่ออกมามันต้องเป็นหน่วยนิวตันไง นะครับ อ่ะลองดูข้อง่ายๆก่อนนะครับตัวอย่างที่สิบหกครับ เขาบอกว่าดาว A นะครับมีมวล หกคูณสิบกำลังยี่สิบกิโลกรัมนะครับ มียานอวกาศมวลห้าคูณสิบกำลังสองกิโลกรัมโคจรอยู่รอบเป็นวงกลมรัศมีห้าคูณสิบยกกำลังเจ็ดกิโลเมตร ดาว A นะครับจะมีแรงดึงดูดยานอวกาศนี้กี่นิวตันอ่าโอเคงั้นเราสเก็ตรูปก่อนนะครับ อ่าสมมติตัวนี้เป็นดาว A นะครับแล้วก็มี ยานอวกาศลำหนึ่ง ขออนุญาตนะครับ อันนี้แล้วกันนี่ สกุลยานอวกาศหน้าตาประมาณนี้ อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับยานอวกาศมีหน้าต่างหน่อยหนึ่งอ่ะ นะครับสมมติยานอวกาศนี้นะครับเคลื่อนที่ เป็นวงกลมนะครับ โอเค อยู่รอบๆดาว A นี่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับณตรงนี้แสดงว่าตรงนี้เป็นระยะทางเท่ากับ R เนาะ นะครับก็เท่ากับว่าดาว A ก็มวล เอ็ม หนึ่ง อันนี้ก็มวล เอ็ม สอง ก็โอเคง่ายๆนะครับ แทนค่าครับ F เท่ากับ G เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ส่วนด้วย R กำลังสองครับแทนค่าเสร็จก็จบเนาะอ่ะ F นะครับแรงดึงดูดก็คืออันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าแรงที่ยานอวกาศถูก ดาว A ดึงดูดกับแรงที่ยานอวกาศดึงดูดดาว A นี่เท่ากันนะ นะครับเพราะเป็นแรงที่มันกระทำซึ่งกันและกันนะครับเอาแทนค่านะครับค่า G ก็ หกจุดหกเจ็ดสอง คูณด้วย สิบ ยกกำลัง ลบสิบเอ็ดนะครับ M เอ็ม หนึ่ง นะครับอ่าสมมุติ เอ็ม หนึ่ง เป็นดาว A แล้วได้นะครับอะไรก็ได้มีค่าเท่ากันแหละนะครับ หกคูณสิบยกกำลังยี่สิบนะครับ เอ็ม สอง ก็เป็นยานอวกาศเนาะ ห้าคูณสิบกำลังสองนะครับแล้วก็หารด้วย ระยะห่างนะครับห้าคูณสิบกำลังเจ็ดกิโลเมตรดูให้ดีนะดูนะครับเวลาผมแทนค่านะห้าคูณสิบกำลังเจ็ด คูณสิบกำลังสามก่อนแล้วค่อยยกกำลังสอง เออเหตุผลที่ มี เอ สิบกำลังสามนี่งอกมาเพราะอะไร เพราะตรงนี้มันเป็นกิโลไง นะครับ เราต้องทำเป็นเมตรก่อนนะครับ นี่เท่านั้นเองนะครับ ข้อนี้ก็มีตรงนี้แหละถ้าจะผิดนะครับงั้นระวังให้ดีนะครับ งั้น F เดียวนะครับ คุณก็กดเครื่องเลขมาก็ได้นะครับ F เดียวก็เท่ากับ แปดคูณสิบกำลังลบเก้านิวตันนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วไอแรงดึงดูดระหว่างมวลเนี่ย เนื่องจากว่าค่า G อะฮะมันติดลบเยอะมาก เพราะฉะนั้นค่ามันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันจะมันจะมีผลเยอะๆก็ต้องแบบเป็นดวงดาวอะที่มันมีขนาดใหญ่มากๆนะครับ เราถึงจะเห็น เห็นผลเนี่ยนะครับ ของค่าแรงดึงดูดระหว่างมวลครับ โอเค อ่ะดูตัวอย่างต่อไปกันนะครับ ตัวอย่างที่สิบหกครับ ตัวอย่างที่สิบหกบอกว่ามีมวลอยู่สามก้อนครับ ก็คือมวล M อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มวล ห้า เอ็ม อยู่ทางซ้ายมือ มวล เก้า เอ็ม อยู่ทาง ขวามือนะครับ มวลทั้งสามเนี่ยนะครับ อยู่ห่างกันเท่ากันนะครับ เป็นระยะทางเท่ากับ R พอดีนะครับ โจทย์บอกว่าจงหาแรงโน้มถ่วง ที่กระทำต่อมวล M เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการนะครับเราจะโฟกัสที่มวล M ทีนี้รอบๆมวล M เนี่ยก็จะมีมวล ห้า เอ็ม กับ เก้า เอ็ม นะครับ จากรูปนะครับเราก็จะเห็นว่าเจ้าวัตถุมวล M เนี่ยมันถูกดึงดูดจากทั้งวัตถุ เก้า เอ็ม นะครับแล้วก็วัตถุ ห้า เอ็ม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเขียนสัญลักษณ์ตรงนี้ก่อนละกันนะครับ สมมุติว่า ผมให้วัตถุมวล M เนี่ยนะครับ ถูกวัตถุ เก้า เอ็ม ดึงดูด ผมสมมุติให้แรงตรงนี้เป็นแรง เอฟ หนึ่ง แล้วกัน นะครับแล้วก็แรงที่วัตถุมวล M ถูกวัตถุ ห้า เอ็ม ดึงดูดตรงนี้นะครับ ให้เป็นแรง เอฟ สอง แล้วกัน นะครับเพราะฉะนั้น โอเคเราลองมาดูซิจากสูตรนะครับ งั้น เอฟ หนึ่ง นะครับก็ได้จากสูตรเลยครับ จี เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ส่วน R กำลังสองใช่ไหมครับก็กลายเป็น G ก็เป็น M เล็ก กับ เก้า เอ็ม ใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนด้วย R ยกกำลังสองนะครับมันก็คือ เก้า จี เอ็ม กำลังสอง ส่วน R กำลังสองนะครับเก็บไว้ก่อน อีกอันหนึ่งนะครับ เอฟ สอง ก็เป็น G M เล็ก แล้วก็เป็น ห้า เอ็ม ส่วนด้วย R ยกกำลังสองนะครับ ก็จะกลายเป็น ห้า G M กำลังสองส่วนด้วย R ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออ่าถ้าเกิดเรามองตรงนี้นะครับ เจ้ามวล M เนี่ยนะครับ มันถูกแรงสองข้างใช่ไหม ถูกฝั่งนี้ดึงไปด้วยแรง เอฟ หนึ่ง ซึ่ง เอฟ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ เก้า จี เอ็ม กำลังสอง ส่วน R กำลังสองนะ แล้วก็ เอฟ สอง ถูกดึงไปด้วยแรง ห้า จี เอ็ม อ้าว งั้นก็แสดงว่า เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็ได้ว่าแสดงว่า แรงลัพธ์ ก็ต้องไปทางแรงมากถูกต้องไหมครับ ฝั่งแรงมากคือ เอฟ หนึ่ง ใช่ไหม มันก็จะคือ เอฟ หนึ่ง ลบ เอฟ สอง นะครับ เอฟ หนึ่ง คืออะไร เอฟ หนึ่ง คือ เก้า จี เอ็ม กำลังสอง ส่วนด้วย R กำลังสอง ลบด้วย ห้า จี เอ็ม กำลังสอง ส่วนด้วย R กำลังสอง นะครับ ก็เหลือแค่ สี่ จี เอ็ม กำลังสอง ส่วน R กำลังสอง นั่นเอง นี่ นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือแรงลัพธ์ต้องไปทางขวาหรือทางซ้ายนี่นะครับ ก็ต้องไปทางฝั่งมากใช่ไหม ก็คือไปทางขวานั่นเองนะครับ โอเค อีกหนึ่งหัวข้อนะครับ ก็คืออันนี้ผมเคยพูดตั้งแต่ตอน ต้นๆแล้วนะครับ ว่าไอ้ค่า G เนี่ย หรือค่าความเร่งที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงเนี่ย แน่นอนแหละว่าอยู่คนดาวคนละดวงเนี่ย ค่า G ไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะ ค่า G บนโลกกับบน ดวงจันทร์นะครับ ไม่เท่ากันนะครับ ค่า G บนดวงจันทร์น้อยกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่แม้แต่กระทั่งอยู่บนโลกเราเนี่ยนะครับ ด้วยกันเองเนี่ยนะครับ ค่า G ในแต่ละบริเวณนะครับ หรือในแต่ละตำแหน่งเนี่ย ก็มีค่าที่ไม่เท่ากันเช่นเดียวกันนะครับ เอ๊ะ ทีนี้แล้วมันยังไงล่ะนะครับ อ่ะ ดูตรงนี้นะครับ หลักๆนะครับก็คือถ้าเกิดเราคิดว่าโลกเนี่ยนะครับ มีน้ำหนักที่มันกระจายตัวกันอย่าง สม่ำเสมอนะครับ แสดงว่าที่ระดับความสูงเดียวกันเนี่ย ค่า G ก็จะมีค่าเท่ากันเนาะ แต่ว่าในความเป็นจริงไม่ใช่เนาะนะครับ ในความเป็นจริงก็คือบางส่วนมันเป็นพื้นทะเลนี่ใช่ไหมครับ บางส่วนเป็นพื้นน้ำเพราะฉะนั้นต่อให้มีความสูงเท่ากันเนี่ย บางทีก็ค่า G ไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่ามันก็จะแตกต่างกันไม่มาก เพราะฉะนั้นเราคิดเอาอย่างง่ายก่อนนะครับ สมมุติว่าเราคิดว่าโลกเนี่ยมีความหนาแน่นสม่ำเสมอนะครับ ที่ระดับความสูงเดียวกันเนี่ยนะครับ ค่า G ก็จะมีค่าเท่ากันครับ แต่ว่าค่า G จะมีค่าค่อยๆลดลง ถ้าที่ระดับความสูงเพิ่มมากขึ้นครับ โอเค หลักการคิดทำอย่างนี้ครับ สมมุติว่านะครับ อันนี้เป็นโลกนะ สมมติวงกลมสีดำนี่เป็นโลกนะครับ สมมุติว่าโลกเนี่ยนะครับมี รัศมี นะครับ สมมติโลกเป็นโลกเป็น ทรงกลมเนาะนะครับ มีรัศมีเท่ากับ R นะครับ มีวัตถุอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ สมมุติวัตถุชิ้นนี้นะครับ มีมวลเท่ากับ m สมมุติว่าวัตถุชิ้นนี้นะครับ วัตถุชิ้นนี้นะครับ อยู่สูงจากพื้นโลกนะครับ เท่ากับ h นะครับ แล้วก็ สมมุติว่าโลก นะครับ โลกมีมวลเท่ากับ m ใหญ่แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวผมโน้ตตรงข้างล่างนี้แล้วกันนะครับ m ใหญ่คืออะไรนะ m ใหญ่คือมวลของโลกนะครับ m เล็กนะครับ คือมวลของวัตถุ นะครับ R R นะครับ คือรัศมีของโลก นะครับ และตัว h ตัวนี้นะครับ ก็คือ ระยะห่างของ วัตถุนะครับ กับพื้นโลกนะครับ แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราวัดระยะห่างจริงๆของโลกกับวัตถุเนี่ย เราต้องวัดที่จุดกึ่งกลางโลกนะครับ นี่ก็คือเหมือนกับว่าคิดซะว่ามวลทั้งก้อนทั้งหมดของวัตของโลกเนี่ยอยู่ที่จุดกึ่งกลางตรงนี้ นะครับ เอาล่ะ เพราะฉะนั้น ผมจะบอกว่า เอ๊ะ ค่า G เนี่ยในแต่ละตำแหน่งบนโลกไม่เท่ากัน อ้าว งั้นเราดูจากแรงดึงดูดระหว่างมวลแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่า แรงดึงดูดระหว่างโลกคือ M ใหญ่นะครับ กับวัตถุ เพราะฉะนั้นนะครับ อ้าว จากสูตร F เท่ากับ G เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ส่วนด้วย R กำลังสอง จะได้เป็นอะไรครับ จะได้เป็น F เท่ากับ G M ใหญ่ M เล็ก ส่วนด้วย ดูดีนะครับ R บวก H ทั้งหมดกำลังสอง เพราะนี่คือระยะห่างทั้งหมดใช่ไหมครับ ระยะห่างทั้งหมดของ จากจุดศูนย์กลางโลกเนี่ยนะครับ จากจุดศูนย์กลางโลกเนี่ยนะครับ จนถึงวัตถุ นะ โอเค แรงดึงดูดระหว่างวัตถุกับโลกคืออะไร มันก็คือน้ำหนักของวัตถุใช่ไหม ก็คือ เอ็ม จี ป่ะ ก็เท่ากับ G M ใหญ่ M เล็กส่วนด้วย R บวก H ทั้งหมด กำลังสองสิ่งที่ได้คือ M กับ M ตัดกันนั่นก็หมายความว่าเพราะฉะนั้น G ก็มีค่าเท่ากับ G M ใหญ่ส่วนด้วย R บวก H ทั้งหมดกำลังสองนั่นเอง เอาง่ายๆเลยครับค่าตัว G เนี่ย ตัว G คือตัวนี้ใช่ไหม นะครับตัว G คือตัวนี้นะ เป็นค่าคงที่นะไอ้ หกจุดหกเจ็ด อะไรนั่นนะนะครับ M ก็คือมวลของโลกใช่ไหมครับเป็นค่าคงที่ใช่ไหม ตัว R ก็เป็นรัศมีของโลกก็คงที่เช่นเดียวกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมมันขึ้นกับค่าอะไรครับนี่ขึ้นกับค่านี้ค่าเดียวเลย ก็คือยิ่งที่ระดับความสูงที่แตกต่างกันไปเนี่ยนะครับค่า G อ่ะเป็นตัวหารเนาะค่า G ก็ยิ่งลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆผมก็เลยสรุปว่าอย่างนี้ครับ ผมก็เลยบอกว่าค่า G ของโลก จริงๆก็บอกของโลกก็ไม่ถูกเนาะก็คือค่า G ของดาวทุกดวงแหละนะครับ นะ ขึ้นกับ ความสูง เอาง่ายๆเลยนะครับค่า G ของโลกนะครับขึ้นกับค่าความสูง ก็คือเอาง่ายๆว่าถ้า วัตถุวางตัวบนพื้น นะครับกับวัตถุอยู่สูงขึ้นไปนะครับที่ตึกร้อยชั้นอย่างเงี้ย ค่า G ก็จะไม่เท่ากันแล้ว นะครับ โอเคดูสมการนี้นะสมการนี้นะครับ ใช้ในการหาค่า G ที่ระดับความสูงต่างๆกัน โอเคดูตัวอย่างกันนะดีกว่าครับ ต่อไปนะครับตัวอย่างที่ สิบเจ็ดครับ ตัวอย่างที่สิบเจ็ดบอกว่า จงหาความเร่งที่เกิดเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับณจุดที่อยู่ห่างจากใจกลางโลก หนึ่งหมื่น กิโลเมตร กำหนดให้มวลของโลกนะครับมีค่าเท่ากับหกคูณสิบยกกำลังยี่สิบสี่กิโลกรัม โอเค มีวัตถุอยู่ชิ้นหนึ่งตรงนี้ อ่า นะครับทีนี้สังเกตนะครับสิ่งที่โจทย์บอกคือ โจทย์เขาบอกว่าวัตถุชิ้นนี้อยู่ห่างจากใจกลางโลกแล้วใช่ไหม เท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกเขาต้องการจะหาค่า g ที่ระยะตรงนี้ นะครับทีนี้เมื่อกี้สูตรเมื่อสักครู่นี้นะครับเราเราเรามีค่านี้นะครับว่า g เท่ากับเท่าไหร่ครับ g เท่ากับ g m ส่วนด้วย r บวก h ทั้งหมด กำลังสอง ซึ่งจริงๆอ่ะไอ้ r บวก h เนี่ยจากสูตรเมื่อสักครู่นี้ r เนี่ย r มันคือรัศมีของโลกใช่ไหมครับ h คือระยะความสูงจากผิวโลกไปใช่ไหมแสดงว่าไอ้หนึ่งหมื่นที่เขาบอกมาเมื่อกี้มันก็คือ r บวก h อยู่แล้วใช่ไหมโอ้โทษครับ ใช่ไหมครับแสดงว่า r บวก h เนี่ยก็คือเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือเท่ากับชุด หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรระวังให้ดีนะครับไม่แทนนะ หนึ่งหมื่น คืออะไรครับ หนึ่งหมื่น คือสิบกำลังสี่ใช่ไหมครับอย่าลืมต้องคูณด้วย สิบกำลังสามก่อนเพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จต้องเป็นสิบกำลังเจ็ดเมตรก่อนนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นพอเข้าไปแทนค่าครับดังนั้นผมจะได้ว่า g นั้นก็มีค่าเท่ากับ อ่ะ หกจุดหกเจ็ด คูณด้วยสิบกำลังลบสิบเอ็ดอันนี้ค่า g ใหญ่ใช่ไหมมวลของโลกนะครับโจทย์บอกมาเป็นหกคูณสิบกำลัง ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็หารด้วย r บวก h ก็คือ หนึ่งหมื่น นะครับ r สิบกำลังเจ็ด อย่าลืมนะครับ r กำลังอะไรครับกำลังสองครับโอเค อย่าลืมนะเจ็ดกำลังเอ่อสิบกำลังเจ็ดนะครับกำลังสองเป็นสิบสี่นะครับขึ้นมาข้างบนเป็นลบสิบสี่นะก็คิดเลขเอานะครับเบ็ดเสร็จนะครับค่าโดยประมาณนะครับมันไม่ไม่เป๊ะหรอกไม่เป๊ะนะครับโดยประมาณนะครับก็ประมาณสี่นะครับลองลองทำดูนะครับ แสดงว่าที่ระดับความสูงจากใจกลางโลกนะครับเท่ากับ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเนี่ย ค่า g นะจาก เก้าจุดแปด หรือจากสิบเนี่ยนะครับก็จะลดลงเหลือประมาณสี่นะครับค่ามันไม่เป๊ะนะนะครับเวลาคิดอาจจะได้สักสามเก้าเก้ากว่าๆหรือว่าสี่นิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคอ่าตัวอย่างสิบแปดเอาข้อสุดท้ายแล้วครับสำหรับบทนี้ ดาวเทียมดวงหนึ่งถูกส่งไปโคจรห่างจากผิวโลกเป็นสองเท่าของรัศมีโลก ดาวเทียมดวงนี้ นะครับจะมีค่าความเร่งเนื่องจากสนามโน้มถ่วงเป็นเท่าใดนะครับกำหนดให้ ค่าความเร่งที่ผิวโลกพอดีเป๊ะเลยนะครับมีค่าเท่ากับ g ตัวเล็ก อ่าก็คือเขาให้ตอบในเทอมของ g แหละนะครับว่ามันเป็นกี่เท่าของ g ซึ่งเราทราบอยู่แล้วแหละนะครับว่ามันต้องน้อยกว่า g ก็คือต้องเป็นศูนย์จุดกว่าๆแหละ นะครับก็คือถ้าเกิดเท่ากับ g ก็คือ g เป๊ะเลยใช่ไหม ศูนย์จุดห้า g ก็คือน้อยกว่า g ครึ่งหนึ่งนะครับมากกว่าไม่ได้ ใช่ไหมครับเพราะว่ายิ่งสูงขึ้นไปเนี่ยค่า g ต้องยิ่งน้อยลงนะฮะ โอเคผมก็ ทำเลยนะครับ โอเคสเก็ตภาพนิดนึงนะครับ อ่าตรงนี้เป็นโลกนะครับ รัศมีของโลกประมาณนี้ นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือว่าเจ้า ดาวเทียมดวงนี้มันทำไมครับ มันโคจรอยู่รอบโลกครับนี่ โดย ระยะความสูงเนี่ยจากพื้นโลกเนี่ย นะครับ ไปถึงจุดที่เขาโคจรอยู่เนี่ยนะครับสมมติตรงนี้เป็นดาวเทียมนะ อ่ะวาดให้ดูเป็นดาวเทียมหน่อย นะครับ เท่ากับสองเท่าของ รัศมีโลก โอเคถามว่า ไอ้เจ้า เนี่ย ค่า G ตรงจุดที่ดาวเทียมอยู่เนี่ยครับมันมีค่าเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ อ่ะทีนี้ดูก่อนนะครับเขาบอกว่าให้ตรงผิวโลกเนี่ย ค่า G อ่ะ ความเร่งที่ผิวโลกมีค่าเท่ากับ G เนาะ ทีนี้ดูจากสูตรก่อนนะครับจากสูตรเนี่ย จากสูตรของเราเนี่ยนะครับ G เนี่ยมันมีค่าเท่ากับอะไรครับ G M ใหญ่ส่วนด้วย R บวก H ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมครับอันนี้คือสูตรก่อนนะ อันนี้คือสูตรใช่ไหมครับแต่ว่า เรื่องของเรื่องเนี่ย ที่ผิวโลกนะครับที่ผิวโลกนะ ที่ผิวโลก ก็คือค่า h เท่ากับศูนย์ถูกต้องไหมครับ ใช่ไหมที่ผิวโลกค่า h เท่ากับศูนย์นะครับคือค่า g ก็เลยมีค่าเท่ากับ g m ใหญ่ส่วนด้วย r ยกกำลังสองอันนี้ติดไว้ก่อนเป็นสมการที่หนึ่ง นะครับ แต่ตรงที่ดาวเทียมอยู่เนี่ย ที่ดาวเทียมอยู่เป็นเท่าไหร่ครับมันจะเป็น g เท่ากับ g m ใหญ่ส่วนด้วย r บวก สอง อาร์ ทั้งหมด กำลังสองตรงนี้ไม่งงเนาะ ใช่ไหมก็ที่ดาวเทียมอยู่มันมันอยู่ตรงนี้นี่นะใช่ไหมครับ ดาวเทียมอยู่ตรงเนี้ย ใช่ไหมครับมันอยู่ห่างเท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะก็คือตรงนี้ ก็เลย r บวก สอง อาร์ เป็น สาม อาร์ นะครับ โอเค G M ใหญ่ส่วนด้วย สาม อาร์ ทั้งหมดกำลังสองก็เลยมีค่าเท่ากับ G M ใหญ่ส่วนด้วย เก้า R ยกกำลังสอง อันนี้ผมเขียนเป็น G prime เนี่ยแล้วกันนะครับจะได้ดูคนละตัวเพราะฉะนั้นผมก็ได้ว่าอะไรครับ ไอ้ตรงที่ดาวเทียมอยู่เนี่ยก็มีค่าเท่ากับทีนี้คุณดูครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณเห็นพจน์นี้ไหม จี เอ็ม ส่วน R กำลังสองนี่ครับ จี เอ็ม ส่วน R กำลังสอง เพราะฉะนั้นมันคืออะไรครับ ไอ้ จี เอ็ม ส่วน R กำลังสองคือ G ตัวเล็กใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นอะไรครับ ก็เลยกลายเป็นหนึ่งส่วนเก้าคูณด้วย G หรือ G ส่วนเก้านั่นเอง ก็คือน้อยลงอ่ะนะครับ น้อยลงอ่ะ เป็นส่วน เป็น เป็นหนึ่งส่วนเก้าเท่าอ่ะ น้อยลงเป็นหนึ่งส่วนเก้าเท่าของค่า G ที่อยู่ที่บนผิวโลกนะครับ โอเค ก็บทนี้ก็ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะครับ ก็สรุปครบถ้วนนะครับของเรื่องกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะครับ ก็ยังไงก็นักศึกษาก็ลองไปทบทวนดูนะครับผมติดข้อสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้นะครับ ตามช่องทางที่ผมได้แจ้งไว้นะครับ ก็ขอบคุณนักศึกษาทุกท่านมากนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปการอธิบายในบทต่อๆไปครับ สวัสดีครับ